ตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ความงามที่ทำงานหนัก หลังจากที่จิ๋วเซินถอดชุดแกะสลักบนโลงศพหินออก แสงสีทองอันสดใสที่มันปล่อยออกมาก็หายไปทันที ทำให้ดูเหมือนโลงหินธรรมดาแม้ว่าจิวเชินได้ปิดการใช้งานรูปแบบอาเรที่สลักอยู่บนโลงศพหินนี้แล้ว แต่เขาก็ยังคงไม่ลดระดับการป้องกันลงเนื่องจากอาจมีกับดักวางอยู่ข้างใน เขาพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงสงบโดยไม่มองเซี่ยซินยู ผู้เฒ่าเซี่ยถอยกลับไปสักหน่อยข้างในอาจมีบางสิ่งที่อันตรายอยู่เซี่ยซินยูพยักหน้าอย่างจริงจังเมื่อได้ยินคำพูดของจิวเชินจากนั้นเธอก็ถอยหลังไปสองสามก้าวในขณะที่มองดูโลงศพหินอย่างสงสัย จิวเชินจ้องไปที่โลงศพและพึมพำกับตัวเอง วัสดุหลักที่ใช้ในการทำโลงหินนี้คือหินออบซิเดียนสีม่วงซึ่งสามารถปิดกั้นการรับรู้ทางจิตวิญญาณได้ ด้วยพลังทางจิตวิญญาณของฉันในปัจจุบัน การรับรู้ทางจิตวิญญาณของฉันก็ยังคงไม่สามารถเจาะโลงศพหินนี้ที่ทำจากหินออบซิเดียนสีม่วงได้ จิวเชินพยายามใช้การรับรู้ทางจิตวิญญาณของเขาเพื่อดูสิ่งที่อยู่ภายในโลงศพ แต่พลังที่มองไม่เห็นดูเหมือนจะบดบังการมองเห็นของเขา ในท้ายที่สุดเขาทำได้เพียงงัดเปิดออกเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ในโลงหินนี้ จิวเซินค่อยๆดันฝาโลงหินออกอย่างช้าๆทำให้มันส่งเสียงคล้ายกับหินบด เขาผ่อนคลายยามเมื่อเห็นว่าโลงศพหินนั้นไม่มีอะไรผิดปกติ และเมื่อเขาเห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน ดวงตาของจิวเชินก็เผยสีหน้าประหลาดใจอย่างน่ายินดี ภายในโลงศพมีศพแห้งบางส่วนสวมชุดคลุมสีม่วงปัก มือของศพวางอยู่บนหน้าอกซึ่งมองเห็นหนังสือที่สมบูรณ์และมีปกสีเงินแวววาว จิวเชินเพิกเฉยต่อหนังสือเล่มนี้เนื่องจากเขาได้เห็นแล้วว่าหนังสือเล่มนี้คืออะไร มันเป็นหนังสือเกี่ยวกับ Array Formation และเป็นหนังสือที่ฝึกฝนผู้เชี่ยวชาญที่เสียชีวิตรายนี้ให้กลายเป็น Array Formation Maker ระดับสูงแม้ว่ามันจะมีค่าแต่จิวเชินก็ได้อ่านหนังสือมาแล้วนับไม่ถ้วนซึ่งดีกว่าเล่มนั้นหลายเท่า อย่างไรก็ตามเขาจะยังคงดูหนังสือในมือของศพในภายหลัง เนื่องจากอาจมีข้อมูลอันมีค่าเกี่ยวกับการสร้าง Array ในที่สุดจิวเชินก็จ้องมองไปที่วงแหวนอวกาศบนนิ้วชี้ซ้ายของศพ คริสตัล God ควรอยู่ในวงแหวนอวกาศนี้ หลังจากได้มันมาแล้วภารกิจของฉันที่นี่จะเสร็จสิ้น จิวเชินยิ้มขณะที่เขายื่นมือออกไปบนวงแหวนอวกาศ เซี่ยซินยูมองจิวเชินอย่างประหม่าขณะที่เขาหยิบแหวนอวกาศออกจากมือของศพ เมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรผิดพลาดเธอก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ยังดีที่ผู้เชี่ยวชาญคนนี้ยังมีจิตสำนึกอยู่บ้างก่อนที่เขาจะเสียชีวิต จิวเชินตรวจสอบวงแหวนอวกาศและเห็น God Crystal หลายร้อยอันอยู่ข้างในนอกจากนี้ยังมีสิ่งของเบ็ดเตล็ดบางอย่างเช่นอาวุธดิน อาวุธศักดิ์สิทธิ์ยาฝึกฝนและอื่นๆเมื่อเห็นสิ่งนี้จิวเชินรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยเนื่องจากระบบได้กล่าวไว้แล้วว่า God Crystal สามารถช่วยเขาในการเพิ่มระดับการเพาะปลูกของเขาได้ แม้ว่าจำนวน God Crystal นี้จะดูเล็กน้อยในสายตาของเขาแต่มันก็ยังเป็นการเก็บเกี่ยวที่ดีสำหรับเขาในปัจจุบัน เนื่องจากมีประโยชน์หลายอย่างอย่างไรก็ตามเขาจะเก็บมันไว้กับตัวเองเพราะเขาได้วางแผนที่จะบุกทะลวงไปสู่อาณาจักรเทพที่เพิ่งกำเนิดแล้ว จากนั้นเขาก็เหลือบมองหนังสือบนมือของศพอย่างสบายๆและอ่านเนื้อหาของหนังสือเพียงแต่ต้องผิดหวัง หนังสือรูปแบบอาเรช่างเป็นขยะคุณภาพต่ำจริงๆสิ่งนี้สามารถพบได้ในทุกนิกายของอาณาจักรเทพบรรพกาล ถึงฉันสามารถมอบสิ่งนี้ให้กับซูลันเพื่อที่เธอจะได้ฝึกฝนผู้สร้างรูปแบบอาเรสองสามคนสำหรับนิกายนั้น เขาวางทุกอย่างไว้ในต่างหูอวกาศโดยไม่ลังเลใจ รวมถึงสิ่งที่อยู่ภายในวงแหวนอวกาศของผู้เชี่ยวชาญที่เสียชีวิตด้วย จากนั้นเขาก็โยนแหวนพื้นที่ว่างให้กับเซี่ยซินยูที่อยากรู้อยากเห็นและพูดอย่างใจเย็น สิ่งที่อยู่ในวงแหวนนั้นมีประโยชน์สำหรับฉัน ดังนั้นฉันจึงมอบสิ่งนี้ให้กับคุณได้เท่านั้น แม้ว่ามันจะดูโทรมแต่ก็ยังดีกว่ามากเมื่อเทียบกับวงแหวนอวกาศทั่วไปในนูอา เซี่ยซินยูจับวงแหวนอวกาศด้วยท่าทางประหลาดใจ เธอยิ่งตกตะลึงมากขึ้นเมื่อเธอตระหนักว่าวงแหวนมิติสามารถเพิ่มความเร็วการไหลเวียนของแก่นแท้ที่แท้จริงของเธอได้ ต้องสังเกตว่าหากการหมุนเวียนแก่นแท้ของคนคนหนึ่งรวดเร็วเวลาที่ต้องใช้ในการใช้เทคนิคของพวกเขาจะต่ำกว่ามากเมื่อเทียบกับผู้ที่มีความเร็วการหมุนเวียนแก่นแท้จริงช้ากว่า ด้วยเหตุนี้เธอจะได้รับข้อได้เปรียบหากเธอต่อสู้กับผู้ฝึกฝนที่มีระดับความแข็งแกร่งใกล้เคียงกัน และแม้ว่าเธอจะได้พบกับผู้ฝึกฝนที่แข็งแกร่งกว่าเธอมาก เธอก็ยังสามารถหลบหนีจากพวกเขาได้ นอกเหนือจากทั้งหมดนี้พื้นที่ภายในวงแหวนนี้ยังใหญ่กว่าที่เธอเป็นเจ้าของอยู่หลายเท่า มูลค่าของวงแหวนมิตินี้ไม่ได้เล็กเพียงแค่จากพื้นที่ภายในเท่านั้น ไม่ต้องพูดถึงความสามารถในการเพิ่มความเร็วการไหลเวียนของสาระสำคัญที่แท้จริงของเจ้าของ เซี่ยซินยูรู้สึกขอบคุณในใจขณะที่เธอมองดูใบหน้าที่ไร้ความรู้สึกของจิวเชินเธอไม่ได้ทำอะไรเลยในระหว่างการสำรวจถ้ำทั้งหมด และเธอยังเป็นภาระของจิวเชินแต่เขาก็ยังมอบบางสิ่งที่มีคุณค่ามหาศาลให้กับเธอ ท่านปรมาจารย์นิกายขอบคุณสำหรับของขวัญของคุณ เธอพูดพร้อมกับก้มศีรษะด้วยความเคารพ ในใจของเธอเธอได้สาบานไว้แล้วว่าจะปฏิบัติตามคำสั่งของจิวเชินอย่างซื่อสัตย์ จิวเชินไม่รู้ว่าเขาจะได้รับความภักดีจากหญิงสาวสวยคนนี้ด้วยเพียงแหวนอวกาศที่เขาถือว่าเป็นขยะ เขาพยักหน้าให้เธอแล้วพูดด้วยน้ำเสียงไม่แยแส เนื่องจากเราได้เสร็จสิ้นภารกิจของเราที่นี่แล้ว เราควรออกจากสถานที่นี้ทันที เซี่ยซินยูก้มศีรษะของเธอด้วยความนับถือ ใช่ท่านปรมาจารย์นิกายแต่ศพของผู้เชี่ยวชาญคนนี้ล่ะ จิวเชิงคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะมองดูศพภายในโลงหิน เนื่องจากเราได้ทรัพย์สินของเขาไปแล้ว เราควรฝังศพเขาอย่างเหมาะสม เซี่ยซินยูพยักหน้าเห็นด้วย ใช่ท่านปรมาจารย์นิกายฉันจะดำเนินการนี้ให้เสร็จสิ้นทันที หลังจากพูดคำเหล่านั้นแล้วเธอก็ปิดโลงหินทันทีก่อนที่จะมองหาจุดที่จะขุด หลังจากพบจุดที่สมบูรณ์แบบแล้ว เธอก็เริ่มขุดโดยใช้ดาบของเธอแน่นอนว่าเธอใช้แก่นแท้ของเธอในการขุดดิน ทำให้กระบวนการขุดรวดเร็วแต่เมื่อมองดูฉากที่หญิงสาวสวยคนนี้ทำงานหนัก มันคงจะดึงเอาความเห็นอกเห็นใจและความสงสารของใครก็ตามออกมาอย่างแน่นอน แต่จิวเซินเพียงเหลือบมองสิ่งนี้ด้วยใบหน้าที่โป๊กเกอร์ จากนั้นเขาก็หยิบเก้าอี้ออกมาจากต่างหูอวกาศของเขาและเฝ้าดูเซี่ยซินยูด้วยความสนใจหลังจากนั่งบนเก้าอี้ของเขา ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เธอรู้ว่าต้องทำยังไง เขาพึมพำด้วยสีหน้าขบขัน ติง ภารกิจรอง รวบรวม God Crystal ในถ้ำลึกลับสมบูรณ์ กำลังโหลดรางวัล ได้รับผลไม้แห่งการเพาะปลูก เอ็กซ์ สอง จิวเซินได้ยินการแจ้งเตือนของระบบเมื่อทำภารกิจสำเร็จ ทำให้เขายิ้มจางๆ ด้วยความช่วยเหลือของผลไม้แห่งการเพาะปลูกสองชนิดและคริสตัลเทพเจ้า ฉันสงสัยว่าฉันจะแข็งแกร่งขนาดไหน ระดับพลังยุทธของเขาตอนนี้อยู่ในช่วงปลายของนักบุญอันดับเก้าแม้ว่าความแข็งแกร่งของเขาจะเทียบได้กับผู้เชี่ยวชาญแนทเซนก็อตเรียวด้วยร่างกายเทพไร้รอยต่อและดาบศักดิ์สิทธิ์มังกรบาเลฟูแต่เขาก็ยังต้องใช้ความพยายามเล็กน้อยในการต่อสู้กับพวกมัน เขาอาจจะเอาชนะหุ่นเชิดได้ก่อนหน้านี้ แต่ความแข็งแกร่งของมันก็เทียบได้กับผู้เชี่ยวชาญแนทเซนก็อตเรียวในระยะเริ่มแรกเท่านั้นไม่ต้องพูดถึงว่าความแข็งแกร่งบางส่วนถูกกัดกร่อนอย่างมากหลังจากเวลาผ่านไปนาน เพียงเท่านี้เขาจะต้องเผชิญกับความยากลำบากสายฟ้าแบบไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะเขามีร่างกายเทพไร้ตะเข็บ แม้แต่จิวเชินก็ไม่รู้เรื่องนี้เลย บทที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ดวงตาในท้องฟ้า จิวเชินและเซี่ยซินยูยังคงอยู่ในระดับที่สิบของถ้ำลึกลับ แม้ว่าสภาพแวดล้อมจะดูเหมือนภูมิประเทศที่เป็นหิน แต่จิวเชินก็รู้ว่ามันเป็นเพียงผลของรูปแบบอาเรที่สร้างทิวทัศน์ที่ผิดๆแบบนี้ที่จริงแล้วพวกมันยังคงอยู่ที่ส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำ จิวเชินมีความกระตือรือร้นที่จะบริโภคผลไม้แห่งการเพาะปลูกทั้งสองผลในทันที และเขาก็ครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะหยิบผลไม้ทั้งสองแห่งจากต่างหูอวกาศของเขา ในเมื่อสาวน้อยคนนั้นยังทำอะไรอยู่ ฉันควรจะใช้เวลาว่างนี้กินผลไม้ทั้งสองอย่าง จะได้ไม่ต้องใช้เวลามากเกินไปในการดูดซับมันอยู่ดี จิวเชินพึมพำกับตัวเองขณะที่เขาจ้องมองผลไม้ทั้งสองในมือของเขาด้วยความหิวโหย หลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งจิวเชินก็เคลื่อนตัวออกห่างจากเซี่ยซิ่งอยู่ก่อนที่เขาจะกินผลไม้แห่งการฝึกฝนชิ้นแรกด้วยการกัดคำใหญ่เพียงไม่กี่คำ แม้ว่าเขาจะคุ้นเคยกับรสชาติของผลไม้แล้ว แต่เขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างพึงพอใจขณะที่เคี้ยวผลไม้ในปากของเขาเป็นชิ้นๆหลังจากกินผลแรกเสร็จเขาก็กลืนกินผลที่เหลือและหลับตาเพื่อรับรู้การเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายของเขา กระแสน้ำอุ่นไหลผ่านเส้นเลือดและไปยังกล้ามเนื้อและกระดูกทุกส่วน ทำให้เขารู้สึกสบายตัวแก่นแท้ที่แท้จริงในตันเถียนของเขาไหลเวียนอย่างแรงราวกับว่ามันถูกกระตุ้นโดยพลังงานอันหนาแน่นที่มีอยู่ในผลไม้แห่งการฝึกฝนทั้งสองจิวเชิน รู้สึกว่าทุกรูขุมขนในร่างกายของเขาดูดซับแก่นแท้ที่แท้จริงภายในสภาพแวดล้อมของเขาอย่างรุนแรง ซึ่งทำให้เกิดลมพัดเบาๆรอบตัวเขา จิวเชินสงบลมหายใจและรักษาสภาพจิตใจให้มั่นคง หลังจากสัมผัสได้ว่าความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้น เขาก็รู้ว่าความทุกข์ทรมานจากสายฟ้าของเขาจะตามมาในไม่ช้า หากเป็นคนอื่นพวกเขาจะเตรียมตัวเป็นเวลาหลายวัน หลายเดือนหรือหลายปีก่อนที่พวกเขาจะวางแผนที่จะบุกทะลวงเข้าสู่อาณาจักรเทพที่เพิ่งกำเนิด แต่สำหรับจิวเซินเขาตัดสินใจด้วยความตั้งใจราวกับว่าเขาปฏิบัติต่อความทุกข์ยากจากสายฟ้า เหมือนผายลม นักบุญอันดับเก้าขั้นปลาย จุดสูงสุดของนักบุญอันดับเก้าในขณะนี้จิวเชินรู้สึกว่าตันเถียนของเขาขยายตัวอย่างน้อยสองเท่าราวกับว่ามันกำลังเตรียมพร้อมสำหรับบางสิ่งบางอย่าง ดวงตาของจิวเชินยังคงปิดแน่นขณะที่เขานั่งขัดสมาธิบนพื้นเย็น ด้านนอกถ้ำลึกลับท้องฟ้าก็มืดลงปกคลุมเมืองกรีนวูดซิตี้ด้วยบรรยากาศอันน่าอึดอัดทุกคนมองดูท้องฟ้าที่มืดมิดด้วยความตกใจและหวาดกลัว นาทีที่แล้วยังมีแดดจัดและไม่มีฝนเลย แต่จู่ๆก็กลายเป็นแบบนี้ ดวงตาของผู้เชี่ยวชาญบางคนเปล่งประกายด้วยความโลภขณะที่พวกเขาจ้องมองท้องฟ้าที่มืดครึ้ม เพราะพวกเขาคิดว่าสมบัติล้ำค่าจากสวรรค์ที่หายากกำลังถือกำเนิดขึ้น ในทางกลับกันบางคนรู้สึกกังวลใจเมื่อเห็นฉากนี้ พวกเขาไม่ได้เห็นปรากฏการณ์ประเภทนี้ในเมืองกรีนวูดดังนั้นพวกเขาทุกคนจึงอยากรู้ว่าเหตุผลเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างกระทันหันนี้ ทันใดนั้นพื้นที่เหนือท้องฟ้าก็แยกออกจากกัน และดวงตาขนาดใหญ่ก็เปิดขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้ทุกคนในเมืองกรีนวูดซิตี้ตกตะลึงด้วยความหวาดกลัวอย่างยิ่ง ดวงตาขนาดใหญ่กระพริบตาหนึ่งครั้งก่อนที่จะมองไปยังถ้ำลึกลับ การจ้องมองของมันดูคุกคามมากราวกับว่ามันสามารถมองผ่านการหลอกลวงและการปลอมตัวทั้งหมดซึ่งดูเหมือนไม่มีอะไรสามารถรอดพ้นสายตาของมันได้ ทุกคนในเมืองกรีนวูดสั่นสะท้านเมื่อเห็นดวงตาขนาดใหญ่จ้องมองลงเบื้องล่าง แม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่เป้าหมายขององค์การจ้องมองนี้ แต่พวกเขายังคงรู้สึกวิตกในใจเนื่องจากรัศมีที่ปล่อยออกมาจากดวงตาขนาดใหญ่นี้มีความเก่าแก่และลึกลับ และแม้แต่บางคนก็อดไม่ได้ที่จะคุกเข่าลงบูชาและหวาดกลัว ปฏิบัติต่อดวงตาเบื้องบนท้องฟ้าเป็นพระเจ้า นี่มันบ้าอะไรเนี่ย เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นปรากฏการณ์ประหลาดแบบนี้ เป็นดวงตาที่น่ากลัวจริงๆ มันต้องเป็นดวงตาของเทพเจ้าถึงจะมีออร่าที่หยุดนิ่งและไม่อาจหยั่งรู้ได้แบบนั้น ฉันคิดว่ามันกำลังมองไปทางถ้ำลึกลับ แค่นั้นแหละมันมองหาอะไรในที่นั้น ทุกคนพูดคุยกันอย่างมีชีวิตชีวาในขณะที่คาดเดาสาเหตุขององค์การปรากฏดวงตาบนท้องฟ้าอย่างกระทันหัน ขณะที่ทุกคนกำลังพูดคุยกันอย่างกระตือรือร้น รูม่านตาของดวงตาขนาดใหญ่ก็หดตัวลงทันทีราวกับว่ามันเห็นบางสิ่งที่อันตรายภายในถ้ำลึกลับ ทันใดนั้นม่านตาสีดำก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเข้ม และท้องฟ้าอันมืดมิดก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดด้วย แครก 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 สายฟ้าสีแดงสว่างวาบขึ้นบนท้องฟ้าและเสียงฟ้าร้องที่รุนแรงดังก้องอย่างหูหนวก ขณะที่ท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยสีแดงเลือด ทุกคนในเมืองกรีนวูดก็ตระหนักได้ทันทีว่าสิ่งต่างๆกำลังกลายเป็นอันตรายและโดยไม่ลังเลใจพวกเขาก็หนีไปไกลในขณะที่มองดูท้องฟ้าสีแดงเข้มด้วยใจที่สั่นคลอน ให้ตายเถอะ นั่นมันอะไรนะ หุบปากซะ เราควรหนีเดี๋ยวนี้ สิ่งนั้นดูอันตรายและสายฟ้าสีแดงนั้นไม่ปกติอย่างแน่นอน ทุกคนวิ่งหนีอย่างสิ้นหวังหลังจากสัมผัสได้ถึงพลังทำลายล้างของสายฟ้าสีแดง พวกเขารู้ว่าพวกเขาจะตายหากสายฟ้าสีเลือดอันใดอันหนึ่งโจมตีร่างกายของพวกเขา ทันใดนั้นดวงตาสีแดงเลือดก็สั่นไหวและปิดเปลือกตาอย่างเร่งรีบ ในขณะนั้นมีร่องรอยของความกลัวในดวงตากลมโตที่ไม่มีใครเทียบได้ ไม่นานหลังจากนั้นมันก็ค่อยๆยกเปลือกตาขึ้นและมีเลือดไหลอยู่ที่มุมตาบรรดาผู้ที่ยังคงมองดูปรากฏการณ์ประหลาดนี้ต่างประหลาดใจเมื่อเห็นสิ่งนี้ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดการบาดเจ็บ ภายในถ้ำลึกลับระดับที่สิบดวงตาที่ปิดของจิวเชินก็เปิดขึ้นทันทีเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเขารู้สึกถึงสายตาที่หายใจไม่ออกทะลุผ่านตัวเขา แต่ทันใดนั้นกระแสพลังงานอ่อนโยนที่พันรอบร่างกายของเขาก็ขจัดความรู้สึกอึดอัดที่เขารู้สึกออกไประบบช่วยฉันหรือเปล่า แล้วสายตาเย็นชานั่นคืออะไร จิวเชินพึมพำกับตัวเองขณะที่เขาใช้การรับรู้ทางจิตวิญญาณของเขาเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ภายนอก เขายังคงอยู่ที่จุดสูงสุดของเซียนอันดับเก้า และความทุกข์ทรมานจากสายฟ้าของเขาก็ยังมาไม่ถึงเขา เมื่อการรับรู้ทางจิตวิญญาณของจิวเชินมองเห็นดวงตาที่เปื้อนเลือดที่ได้รับบาดเจ็บบนท้องฟ้า เขารู้สึกตกตะลึงเล็กน้อยเมื่อเขารู้ว่ามันคืออะไร ในความเป็นจริงเขาเคยเห็นมันมากกว่าหลายสิบครั้งในชีวิตที่แล้ว เหตุผลที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือเพราะดวงตาสีแดงเลือดนั้นจะแสดงออกมาก็ต่อเมื่อผู้เชี่ยวชาญระดับสูงพยายามบุกทะลวงเข้าสู่อาณาจักรเทพสวรรค์ หลังจากผ่านไปหลายพันล้านปีมีเพียงจักรพรรดิสวรรค์ลาวโกและจักรพรรดิสวรรค์อีกสองคนเท่านั้นที่สามารถเอาชีวิตรอดจากการโจมตีที่เกิดจากดวงตานั้นได้ เทพทำลายล้างดวงตาศักดิ์สิทธิ์ ทำไมมันถึงอยู่ที่นี่ จู่ๆจิวเชิงที่มักจะสงบก็ลุกขึ้นยืนและเขาสามารถช่วยได้แต่รู้สึกกังวลเล็กน้อย แม้แต่จักรพรรดิสวรรค์เหลาโกวอและจักรพรรดิสวรรค์อีกสองคนก็เกือบตายหลังจากถูกลงโทษด้วยดวงตาศักดิ์สิทธิ์นี้ แล้วเขาจะไม่กังวลได้อย่างไรเมื่อเห็นสิ่งนี้ คงจะดีไม่น้อยหากเขามีระดับพลังยุทธของอาณาจักรเทพสวรรค์ในอดีต แต่เขาเป็นเพียงเซียนอันดับเก้าที่น่าสงสารในขณะนี้ สิ่งที่นองเลือดนี้อาจเป็นสายฟ้าแห่งความทุกข์ยากของฉันได้ไหม จิวเชินพึมพำด้วยรอยยิ้มเบี้ยวบนใบหน้าของเขา ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดพระเจ้าทำลายดวงตาศักดิ์สิทธิ์ เทพทำลายล้างดวงตาศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่แม้แต่จักรพรรดิสวรรค์ทั้งสามยังหวาดกลัวอย่างมาก สายฟ้าสีแดงเลือดอันดุร้ายที่มันมาพร้อมกับมันเมื่อมาถึงเป็นสิ่งที่สามารถทำลายสวรรค์และพลิกคว่ำท้องฟ้าได้ จู่ๆฝ่ามือของจิวเชินก็ชื้นขึ้นในขณะที่เขาจ้องมองไปที่พระเจ้าผู้ทำลายดวงตาศักดิ์สิทธิ์ด้วยการรับรู้ทางจิตวิญญาณของเขา เขากังวลว่ามันอาจจะทำลายชาวนัวทั้งหมดไปพร้อมกับเขา โอ้แย่ชะมัด นี่เป็นเพราะร่างกายเทพไร้ตะเข็บของฉันเหรอ ฉันต้องมีร่างกายที่แข็งแกร่งที่สุดขนาดไหนถึงจะสามารถเรียกสิ่งที่นองเลือดนี้มาที่นี่ได้ หัวใจของจิวเชินตึงเครียดในขณะที่เขามองไปยังดวงตาขนาดใหญ่เหนือท้องฟ้าของเมืองกรีนวูด ทันใดนั้นเขาก็เหล่ตาเมื่อเห็นเลือดไหลพุ่งที่มุมเปลือกตา ซึ่งทำให้จิวเซินรู้สึกงุนงงเล็กน้อย เป็นยังไงบ้างได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า จิวเชินพึมพำด้วยความประหลาดใจเทพผู้ทำลายดวงตาศักดิ์สิทธิ์นี้สามารถเอาชนะผู้เชี่ยวชาญระดับสูงของอาณาจักรเทพต้นกำเนิดได้ ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งมีชีวิตสูงสุดที่ไม่มีความเท่าเทียมกันในหัวใจของทุกคนในอาณาจักรเทพต้นกำเนิด อย่างไรก็ตามมันได้รับบาดเจ็บจริงๆแอและมันก็แสดงร่องรอยของความกลัวเมื่อมองดูร่างของจิวเซิน จิวเชินขมวดคิ้วแต่ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงความรู้สึกอ่อนโยนที่ขจัดความรู้สึกกดดันที่เกิดจากการจ้องมองของ God Exterminating ดี วาย ไอ มันควรจะเป็นการทำงานของระบบแต่มันทำร้ายสิ่งที่นองเลือดนั่นได้อย่างไร ต้นกำเนิดของระบบคืออะไร จิวเชินรู้สึกตกใจในใจแต่เขาก็สงบสติอารมณ์ลงได้ทันทีด้วยความช่วยเหลือจากขอบเขตหัวใจระดับสาม ความกังวลใจที่เขารู้สึกก่อนหน้านี้ได้หายไปแล้ว และใบหน้าของเขาก็กลับมาแสดงสีหน้าไม่แยแสตามปกติอีกครั้ง ดวงตาคู่หนึ่งของจิวเชินลุกเป็นไฟด้วยความตั้งใจในการต่อสู้อันเข้มข้น ในเมื่อสิ่งนี้คือสายฟ้าแห่งความทุกข์ยากของฉัน มีอะไรที่ต้องกลัว มาเถอะ ฉันจิวเซินไม่กลัวอะไรเลย เขาตะโกนขณะที่เขาทำลายรูปแบบอาเรภายในถ้ำลึกลับ หลังจากสูญเสียการสร้างอาเร ข้อจำกัดในการใช้องค์ประกอบของพื้นที่ก็ถูกกลบออก หลังจากนั้นจิวเชินก็คว้าเซี่ยซินยูที่ตกตะลึงและเคลื่อนย้ายไปกับเธอนอกถ้ำลึกลับ จากนั้นจิวเชินก็พูดอย่างสงบในขณะที่เขามองไปที่เซี่ยซินยูที่ตกตะลึงซึ่งมองไปรอบๆอย่างเหม่อลอย ผู้เฒ่าเซี่ยคุณควรอยู่ในเมืองกรีนวูดก่อนฉันยังต้องเผชิญกับสิ่งนั้นก่อนที่เราจะกลับบ้าน เซี่ยซินยูตกตะลึงเมื่อเธอรู้ว่าพวกเขาอยู่นอกถ้ำลึกลับแล้วในพริบตาเดียว เธอไม่รู้สึกถึงอันตรายในชั้นบรรยากาศเลยด้วยซ้ำ และเมื่อจิวเซินพูดเท่านั้นว่าเธอตระหนักถึงสถานการณ์อันตรายที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ จากนั้นเธอก็เงยหน้าขึ้นมองขึ้นไปด้านบนจนต้องตกตะลึงอย่างไร้เหตุผล นั่นมันอะไรกันเนี่ย จิวเชินขมวดคิ้วและมองเธออย่างหนักขณะที่เขาพูด ออกไปเดี๋ยวนี้ คุณจะตายเมื่อไรก็ได้นับจากนี้ถ้าคุณไม่ออกไปจากที่นี่ รอฉันที่กรีนวูดซิตี้เถอะ เซี่ยซินยูพยักหน้าเหมือนไก่จิกข้าวเธอกลัวกับสิ่งที่เธอเห็นจริงๆ ใช่ท่านปรมาจารย์นิกาย เธอรีบออกจากที่เกิดเหตุด้วยความเร็วที่เร็วที่สุดหลังจากที่เธอพูดคำเหล่านั้น ออร่าที่ปล่อยออกมาจากดวงตาขนาดใหญ่ที่อยู่เหนือพวกเขานั้นหายใจไม่ออกมากจนเธอแทบจะไม่สามารถมองดูได้ เธอรู้ว่าเธอจะติดพันความตายก็ต่อเมื่อเธอดื้อรั้นอยู่ข้างหลัง ดังนั้นเธอจึงปฏิบัติตามคำสั่งของจิวเซินทันทีโดยไม่บ่น ดวงตานั้นคืออะไร เป็นไปได้ไหมว่าท่านปรมาจารย์นิกายเป็นสาเหตุขององค์การปรากฏตัวที่นี่ แต่ทำไม หลังจากที่เห็นว่าเซี่ยซินยูออกไปจากสถานที่นั้นแล้วจิวเชินก็หันไปจ้องมองไปที่ God Exterminating ดี วาย ไอ และเมื่อสัมผัสได้ว่าจิวเชินกำลังจ้องมองไปที่นั้นรูม่านตาของมันก็หดตัวลงทันทีราวกับว่ามันรู้สึกว่าถูกคุกคามจากเขา เอาน่ากำจัดสายฟ้าสีเลือดพวกนั้นลงมา จิวเชินตะโกนอย่างเยาะเย้ยขณะที่ปีกสีดำสนิทคู่หนึ่งงอกขึ้นมาด้านหลังของเขา นอกจากนี้เขายังเรียกดาบศักดิ์สิทธิ์มังกรบาเลฟูของเขาซึ่งส่งเสียงคำรามของมังกรดังที่ก้องกังวานดังสนั่น คำราม ดาบมืดของดาบศักดิ์สิทธิ์มังกรบาเลฟูดูค่อนข้างสง่างามเมื่อมันเปลี่ยนเป็นรูปแบบการต่อสู้ซึ่งเป็นดาบหนักขนาดยักษ์สูงสองเมตร การแกะสลักโบราณสีแดงเข้มบนใบมีดก็สว่างขึ้น ทำให้มันดูน่ากลัวยิ่งขึ้นหัวของมังกรสองตัวที่พันกันบนด้ามจับก็สว่างขึ้นราวกับว่าพวกมันต้องการบินและกลืนกินเทพผู้ทำลายล้างดวงตาเทวะ ผมสีเงินของจิวเชินกระพือปีกขณะที่เขากระพือปีกอย่างแรงเพื่อขยับเข้าไปใกล้ดวงตากลมโต ตอนนี้สายฟ้าสีแดงเลือดพุ่งอย่างต่อเนื่องราวกับว่าถูกยั่วยุด้วยสีหน้าเยาะเย้ยของจิวเชิน มา กลัวเหรอ เสียงเยาะเย้ยของจิวเชินดังก้องอยู่ในท้องฟ้าและแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นที่ซ่อนตัวอยู่ในกรีนวูดซิตี้ก็สัมผัสได้ถึงความดูถูกในน้ำเสียงของเขา คนบ้าอะไรอย่างนี้ เขากล้ายั่วยุเรื่องนั้นจริงๆ ผู้ชายคนนั้นคงจะบ้าไปแล้วแน่ๆ เขากำลังตามหาความตายอยู่ใช่ไหม เด็กอะไรเช่นนี้ คนบ้า แม้ว่าพวกเขาจะพูดคำพูดเหล่านี้แล้ว แต่พวกเขาก็ยังอดไม่ได้ที่จะชื่นชมความกล้าหาญและความกล้าหาญของจิวเชิญพวกเขามองเห็นได้เพียงร่างเล็กๆของจิวเชิญที่ลอยอยู่ใต้ดวงตาขนาดใหญ่แต่ร่างเล็กๆของเขากลับดูกว้างและทรงพลังอย่างน่าประหลาดในสายตาของผู้ดู เทพทำลายดวงตาศักดิ์สิทธิ์เริ่มโกรธจัดหลังจากสัมผัสได้ถึงความรังเกียจของจิวเซิน สายฟ้าสีแดงเลือดสาดส่องประกายมากขึ้นขณะจ้องมองที่จิวเชินด้วยท่าทางเคร่งขรึม แครก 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 แซบ จู่ๆสายฟ้าสีเลือดก็ยิงไปทางจิวเชินดวงตาของจิวเชินหรี่ลงขณะที่เขาจ้องมองสายฟ้าที่เข้ามา เขายกดาบศักดิ์สิทธิ์มังกรบาเลฟูของเขาขึ้นทันทีด้วยมือทั้งสองข้าง ขณะที่เขากวัดแกว่งมันด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ด้วยดาบของฉันฉันก็อยู่ยงคงกระพัน เสียงทุ้มลึกและสง่างามของจิวเชินสะท้อนอย่างเย็นชาเมื่อมีแสงดาบขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นและพบกับสายฟ้าสีแดงเลือด แบงค์ ระลอกคลื่นขนาดใหญ่และรุนแรงในอากาศระเบิดออกมา ทำให้เกิดความผันผวนอย่างรุนแรงในอากาศ ล้มต้นไม้และเนินเขาที่อยู่ใกล้เคียง เสื้อผ้าของจิวเชินกระพือปีกเมื่อลมกระโชกแรงปะทะร่างของเขา ดวงตาที่ไม่แยแสของเขายังคงมองดูพระเจ้าผู้ทำลายดวงตาศักดิ์สิทธิ์ด้วยความดูถูก เอามันลงมาทั้งหมด จิวเชินเริ่มการโจมตีราวกับว่าเขาไม่พอใจกับความแข็งแกร่งของสายฟ้าสีแดงเลือด ดวงตาสีแดงเข้มขนาดใหญ่จ้องมองไปที่จิวเชินขณะที่สายฟ้าสีแดงเลือดสามลูกพุ่งเข้าใส่ร่างของเขาราวกับหอกศักดิ์สิทธิ์สามเล่ม ทิ้งร่องรอยสีแดงเข้มไว้บนท้องฟ้า จิวเชินยิ้มกว้างๆด้วยความดูถูกเขาตระหนักว่าเทพผู้ทำลายดวงตาเทวานี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสซึ่งทำให้สายฟ้าสีแดงเลือดที่ปล่อยออกมานั้นอ่อนแอกว่าสายฟ้าที่เขาเคยเห็นในชีวิตที่แล้วหลายพันเท่า แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าระบบจัดการทำร้ายสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งเช่นนี้ได้อย่างไร แต่เขาก็เข้าใจว่าระบบจะต้องมีสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับเทพทำลายล้างดวงตาศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเป็นเช่นนั้นใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมา แล้วทำไมถึงเลือกเขาเป็นเจ้าภาพล่ะ จิวเซินไม่ทราบคำตอบสำหรับคำถามเหล่านี้ แต่เขาจะค่อยๆเปิดเผยความจริงในขณะที่เขาเพิ่มความแข็งแกร่ง ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดความพิโรธของพระเจ้าที่ทำลายดวงตาศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเผชิญหน้ากับสายฟ้าสีแดงเข้มสามลูกที่ดูเหมือนงูสีแดงสามลูกกร่อนไปในอากาศ ผมสีเงินของจิวเชินเต้นอย่างดุเดือดและเสื้อผ้าของเขาก็กระพือปีกอย่างแรงในขณะที่เขารอให้สายฟ้าที่เหมือนงูสามตัวฟาดเขาล้มลง เขาสัมผัสได้ว่าความแข็งแกร่งที่อยู่เบื้องหลังสายฟ้าสีเลือดทั้งสามสายได้อ่อนลงอย่างมาก และด้วยร่างกายเทพไร้ตะเข็บของเขา เขาควรจะสามารถเอาชีวิตรอดได้แม้ว่าเขาจะถูกโจมตีก็ตาม จิวเชินไม่ได้ทำสิ่งนี้ด้วยความบ้าคลั่ง เขาแค่อยากจะดูว่าเขาสามารถใช้สายฟ้าเหล่านี้เพื่อทำให้อารมณ์ดีขึ้นได้หรือไม่ แม้ว่าร่างกายสูงสุดของเขาจะดีที่สุดที่เขาเคยเห็นและไม่ต้องการการปรับปรุงเพิ่มเติมอีกต่อไป แต่เขาต้องการที่จะเกินขีดจำกัดของเขาเพื่อใช้ประโยชน์จากศักยภาพสูงสุดของร่างกายสูงสุดของเขา การกระทำเหล่านี้อาจดูบ้าไปในสายตาของคนอื่น แต่สำหรับจิวเซินเขาถือว่ามันเป็นการบรรเทาอารมณ์รูปแบบหนึ่ง แซบ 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 สายฟ้าสีแดงเลือดสามลูกกระทบร่างกายของเขา ทำให้ประสาทสัมผัสของจิวเชินมึนงงจนเขาเกือบจะสูญเสียการยึดเกาะดาบศักดิ์สิทธิ์มังกรบาเลฟูของเขาร่างกายของเขาชักกระตุกภายใต้กระแสไฟฟ้าอันเข้มข้นที่ไหลภายในร่างกายของเขาราวกับแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวอย่างรุนแรงท่ามกลางพายุ แม้ว่าเขาจะรู้สึกชาแต่ร่างของจิวเชินยังคงลอยอยู่เหนือท้องฟ้าราวกับเทพที่ไม่ยอมโค้งงอแม้จะอยู่ภายใต้การลงโทษอันแสนสาหัสของ God Exterminating ดี วาย ไอ เสื้อคลุมปักของเขาตอนนี้ดูยุ่งเหยิงไปด้วยบาดแผลและชิ้นส่วนฉีกขาด แต่รัศมีอันสง่างามที่เขาปล่อยออกมาไม่ได้ลดลงแม้แต่น้อย ด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัวบนใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาจิวเชินเงยหน้าขึ้นมองที่ God Exterminating ดี วาย ไอ ด้วยสีหน้าไม่ยอมแพ้ ฮ่าฮ่าฮ่าเทพผู้ทำลายล้างดวงตาศักดิ์สิทธิ์ ความแข็งแกร่งของคุณทำให้พระเจ้าสวรรค์องค์นี้ผิดหวังอย่างแท้จริง มา แสดงทุกสิ่งที่คุณมีให้ฉันเห็น จิวเชิญนึกถึงการผจญภัยของเขาในช่วงวัยเยาว์อย่างกระทันหัน เขาไม่เคยเจอสถานการณ์อันตรายแบบนี้มาก่อนเหรอ ถึงกระนั้นเขาก็ยังคงสามารถเอาชีวิตรอดได้ทุกอย่างและเขายังสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาในช่วงเวลานั้นได้อีกด้วย เมื่อคิดถึงเรื่องนั้นการแสดงออกของจิวเชิญก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเขาไม่กังวลเกี่ยวกับพลังของพระเจ้าที่ทำลายดวงตาศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป ดวงตากลมโตที่จ้องมองไปที่จิวเชิญก็สั่นสะท้านราวกับว่ามันโกรธกับความเย่อหยิ่งของคนหลัง และในฐานะที่เป็นสิ่งมีชีวิตสูงสุดที่ทุกคนในอาณาจักรเทพบรรพกาลนั้นหวาดกลัว มันจะทนกับคำพูดดูถูกของจิวเชิญได้อย่างไรหลังจากนั้นจู่ๆมันก็ปิดเปลือกตาราวกับว่ามันกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีที่รุนแรงยิ่งขึ้น จิวเซินสัมผัสได้ถึงความผันผวนของพลังงานที่เป็นอันตรายยิ่งกว่าที่มาจากดวงตาเทพทำลายล้าง แต่เขายังคงยืนสูงและตรงเหมือนหอกศักดิ์สิทธิ์ สายฟ้าสีแดงเลือดจำนวนมากพุ่งเข้าใส่ร่างอันสง่างามของเขาอย่างต่อเนื่อง สายฟ้าแต่ละลูกสามารถเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญระดับเก้าของอาณาจักรเซนให้เป็นขี้เถ้าได้แต่มันทำให้จิวเชินสั่นสะท้านเพราะกระแสไฟฟ้าป่าที่ไหลเวียนภายในร่างกายของเขา นอกเหนือจากนั้นเขายังโอบกอดสายฟ้าสีเลือดที่โจมตีร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง จิวเชินควบคุมแก่นแท้ของเขาและนำทางกระแสสายฟ้าเพื่อเสริมสร้างร่างกายและพลังทางจิตวิญญาณของเขา และที่น่าประหลาดใจคือสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาได้เล็กน้อยจริงๆแม้ว่าพลังจะเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย แต่ก็ยังทำให้เขาประหลาดใจเพราะเขาคิดว่ามันคงเป็นเรื่องยากที่จะควบคุมร่างกายเทพไร้ตะเข็บของเขา ดูเหมือนนะว่าฉันจะสามารถปรับอารมณ์ตัวเองได้ด้วยความช่วยเหลือจากสายฟ้าแห่งความทุกข์ยาก ในกรณีนี้ให้ฉันได้มากกว่านี้ เขาตะโกนเสียงดังขณะที่ร่างกายของเขาสั่นเทาภายในกรีนวูดซิตี้ผู้เชี่ยวชาญบางคนเลือกที่จะขยับเข้าไปใกล้เพื่อดูเหตุการณ์ต่อไป พวกเขาได้ยินทุกคำพูดของจิวเชินในขณะที่เขาเผชิญหน้ากับสายฟ้าสีแดงเลือดเหล่านั้น และพวกเขายังเห็นร่างที่น่าภาคภูมิใจและกล้าหาญของเขาที่ยังคงลอยตัวตรงและตั้งตรงท่ามกลางสายฟ้าที่รุนแรงที่โจมตีร่างกายของเขาอย่างไม่สิ้นสุด เมื่อเห็นสิ่งนี้ทุกคนก็รู้สึกประทับใจอย่างเห็นได้ชัด และพวกเขาก็กำหมัดโดยไม่รู้ตัวขณะที่พวกเขาจ้องมองไปที่ภาพเงาของจิวเซินด้วยความเคารพและการสักการะ ใครล่ะจะไม่ชื่นชมชายหัวแข็งเช่นนี้เซี่ยซินยูซึ่งเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้นที่กำลังดูที่เกิดเหตุรู้สึกว่าหัวใจหญิงสาวของเธอเต้นแรงอย่างรุนแรงโดยที่เธอไม่รู้ตัว เธอจ้องมองร่างของจิวเชินด้วยตาที่ไม่กระพริบตาบันทึกฉากนี้ไว้ในความทรงจำของเธอ ท่านปรมาจารย์นิกาย เสียงของเซี่ยซินยูเต็มไปด้วยความชื่นชมอย่างไม่ปกปิด และยังมีความอ่อนโยนอีกด้วยเธอรู้สึกว่าดวงตาของเธอขุ่นมัวและขุ่นมัวเมื่อมองชายคนนี้ด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อน ผู้เชี่ยวชาญผู้สูงส่งคนนี้คือใคร เขาเป็นผู้ฝึกฝนขอบเขตพระเจ้าอันดับที่สิบหรือไม่ ชายคนนี้แข็งแกร่งเกินไปเขายังมีชีวิตอยู่แม้จะถูกโจมตีด้วยเลือดนั่นนับสิบครั้ง เขาเป็นใครกันแน่ เนื่องจากระยะห่างระหว่างพวกเขามาก ทุกคนจึงไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของจิวเชินได้อย่างชัดเจนและพวกเขารู้เพียงว่าเขาเป็นผู้ชายเพราะเสียงของเขา อย่างไรก็ตามพวกเขาอดไม่ได้ที่จะเคารพนับถือเขาจากก้นบึ้งของหัวใจ ตอนนี้ร่างกายของจิวเชินเต็มไปด้วยเลือดและมีบาดแผลมากมายและกล้ามเนื้อฉีกขาด แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นเขายังคงจับดาบศักดิ์สิทธิ์มังกรบาเลฟูของเขาไว้แน่นด้วยมือทั้งสองข้างของเขา ในขณะที่จ้องมองอย่างเหยียดหยามที่ดวงตาเทพทำลายล้าง ดี วาย ไอ ที่ปิดเปลือกตาของมันไว้ไม่กี่นาทีที่ผ่านมา ในขณะนี้เปลือกตาของดวงตาเทพทำลายล้างเทวะก็เปิดออก ทำให้เกิดรัศมีที่เก่าแก่และเก่าแก่ที่ทำให้ขาของผู้ดูกลายเป็นเยลลี่ด้วยพลังอันกดขี่ เส้นเลือดสีม่วงสามารถมองเห็นได้บนดวงตาที่แดงก่ำของเทพทำลายล้างดวงตาศักดิ์สิทธิ์ ทันใดนั้นสายฟ้าสีแดงเลือดบนท้องฟ้าก็กลายเป็นสีแดงงอม่วงเข้ม ขณะที่ร่างของพวกมันค่อยๆเปลี่ยนเป็นสายฟ้าที่เหมือนมังกร รัว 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 ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเสียงคำรามอันดุเดือดขณะที่สายฟ้าที่มีลักษณะคล้ายมังกรล้อมรอบร่างเดียวดายของจิวเชิงราวกับฝูงหมาป่าที่หิวโหยจ้องมองเหยื่อของพวกมัน เมื่อเผชิญหน้ากับฉากนี้จิวเชินก็หัวเราะอย่างดูถูกส่งผลให้บาดแผลของเขาเปิดออกตอนนี้ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเลือด และมีเพียงดวงตาสีทองคู่เดียวของเขาเท่านั้นที่ยังคงไม่ได้รับความเสียหายจากอาการบาดเจ็บของเขา มานี่ คุณทำให้ฉันรอนานเกินไปแล้ว นี่เป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายของคุณหรือเปล่า ห้าห้าห้า เอามันมา ลูกศิษย์ของ God Exterminating ดี วาย ไอ กระพริบด้วยความโกรธขณะที่มันควบคุมสายฟ้าที่มีลักษณะคล้ายมังกรเพื่อโจมตีจิวเชินทันที รัว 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 เสียงร้องของมังกรดังสะท้อนก้องไปในอากาศขณะที่สายฟ้ารูปมังกรพุ่งเข้าโจมตีร่างที่สั่นเทาของจิวเชินซึ่งทำให้หัวใจของฝูงชนที่จ้องมองอยู่เย็นยะเยือก พวกเขาเชื่อว่าจิวเชินจะไม่สามารถรอดจากการโจมตีครั้งนี้ได้แม้จะใช้กำลังของเขาก็ตาม ทุกคนรู้สึกว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายสำหรับผู้เชี่ยวชาญเช่นเขาที่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ น่าเสียดาย ไม่มีใครสามารถอยู่รอดได้ด้วยพลังทำลายล้างแบบนี้เฮ้อ ถึงกระนั้นฉันก็จะไม่มีวันลืมชายผู้ไม่ยอมใครคนนี้ อนิจจาแม้แต่รูปร่างที่แข็งแกร่งเช่นนี้ก็ไม่สามารถหนีความตายพ้นได้ อัญประกาศคู่ บาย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  เกิดการระเบิดที่สั่นสะเทือนโลกดังขึ้นและเศษหินขนาดใหญ่นับไม่ถ้วนก็ระเบิดขึ้นไปในอากาศหลังจากสายฟ้าแลบรูปมังกรพุ่งเข้าโจมตีจิวเชินอย่างไร้ความปราณี ทุกคนในกรีนวูดซิตี้ปิดหูด้วยท่าทีตื่นตระหนกเพื่อป้องกันไม่ให้แก้วหูแตก แผ่นดินสั่นสะเทือนเป็นเวลาหลายนาทีก่อนที่ทุกอย่างจะสงบลง แต่ความตกใจในใจของทุกคนก็ยังไม่ลดลง เขายังมีชีวิตอยู่ไหม ไม่มีใครรู้ว่า บทที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กำลังมองหาโรงแรม ท่านเจ้าสำนัก เซี่ยซินยูร้องออกมาด้วยความตื่นตระหนกหลังจากเห็นความเสียหายที่เกิดจากสายฟ้าอันน่าสะพรึงกลัวเหล่านั้น ความเขียวขจีอันกว้างใหญ่ด้านนอกของกรีนวูดซิตี้กลายเป็นเรื่องยุ่งวุ่นวายไปแล้ว ต้นไม้โค่นล้มภูเขาหักและหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่ทำให้เธอใจสั่นสะท้าน เซี่ยซินยูต้องการตามมาหาจิวเชินแต่เมื่อเธอนึกถึงคำสั่งของเขาก่อนหน้านี้ เธอเลือกที่จะเชื่อในตัวเขาและรออย่างอดทนขณะที่เธอจ้องมองอย่างตั้งใจไปยังสถานที่ที่ปกคลุมไปด้วยเมฆควันหนาทึบ ท่านปรมาจารย์นิกายควรจะสบายดี เธอพยายามปลอบใจตัวเองแต่เธอก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลเนื่องจากสายฟ้าแลบเหล่านั้นดูน่ากลัวเกินไป และเธอยังสามารถสัมผัสได้ถึงความเข้มแข็งที่อยู่ข้างหลังพวกเขาแม้ว่าเธอจะอยู่ในระยะไกลก็ตาม ห่างออกไป เมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเซี่ยซินยูยังคงมองเห็นดวงตาสีแดงเข้มขนาดใหญ่ที่มองดูเมฆควันดำในทำนองเดียวกัน เพียงแค่นั้นเซี่ยซินยูไม่มีทางรู้ความคิดของสิ่งมีชีวิตนี้ แต่เธอก็สัมผัสได้ว่ามันตกตะลึง อย่างไรก็ตามเธอไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนัก และเป็นเพียงสัญชาตญาณของเธอเท่านั้น ท้องฟ้าและเมฆยังคงทาด้วยสีแดงเข้ม แต่ไม่สามารถมองเห็นแสงแวววาวของสายฟ้าได้อีกต่อไป มีเพียงดวงตาเทพทำลายล้างเทวะขนาดมหึมาเท่านั้นที่ยังคงอยู่ ขณะที่มันมองดูเมฆควันดำโดยไม่กระพริบตา ทันใดนั้นมันก็หรี่ตาลงและคราวนี้ทุกคนสัมผัสได้ว่ามันกำลังแสดงความประหลาดใจ ไม่นานนักท้องฟ้าก็แจ่มใส และทุกคนก็มองเห็นร่างเปลือยลอยอยู่กลางอากาศราวกับเทพเจ้า เขาไม่ได้เต็มไปด้วยเลือดอีกต่อไป และดวงตาสีทองของเขาก็เปล่งประกายด้วยแสงที่ไม่อาจหยั่งถึงได้ จิวเชิงยิ้มให้กับ God Exterminating ดี วาย ไอ และพูดด้วยความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัดในน้ำเสียงของเขา เราจะได้พบกันอีกแต่ฉันหวังว่าคุณจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังในครั้งหน้าที่เราเจอกัน ห้าร้อยห้าสิบห้า หลังจากพูดคำเหล่านั้นภาพเงาของจิวเชินก็หายไปในอากาศและมีเพียงเสียงหัวเราะที่ไร้การควบคุมของเขาเท่านั้นที่ยังคงอยู่ในอากาศ ทุกคนสัมผัสได้ถึงความเย่อหยิ่งของเขา แต่ไม่มีใครคิดว่ามันผิดเพราะเขามีคุณสมบัติที่จะพูดคำเหล่านั้นได้อย่างแน่นอน ว้าว เขาเอาตัวรอดมาได้จริงๆเหรอเนี่ย บุคคลที่น่ากลัวได้ถือกำเนิดขึ้นในอาณาจักรซิลเวอร์วิงของเรา แค่นั้นแหละผู้ชายคนนั้นคือใคร ข่าวใหญ่ ฉันต้องรายงานเรื่องนี้ให้ผู้อาวุโสในกลุ่มของฉันทราบ ฉันด้วย ฉันสามคน ดวงตาเทวเทพทำลายล้างไม่ขยับเป็นเวลาหลายวินาทีก่อนที่มันจะปิดเปลือกตาลงทันที และร่างใหญ่โตของมันก็ค่อยๆกลายเป็นไม่มีรูปร่างก่อนที่จะหายไปราวกับภาพลวงตา เมื่อเห็นว่าดวงตาที่น่ากลัวนั้นหายไปแล้ว ทุกคนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก จากนั้นพวกเขาก็กลับไปบ้านและกลุ่มของตนเพื่อรายงานสิ่งที่เห็น ทุกอย่างน่าตกใจเกินไปและข่าวนี้จะทำให้ทั้ง Silver Wing Empire ตะลึงอย่างแน่นอนเพียงเท่านั้นไม่มีใครสามารถระบุตัวตนของชายที่เผชิญหน้ากับดวงตาลึกลับนั้นได้ เซี่ยซินยูมีความสุขเมื่อเห็นว่าจิวเชินยังมีชีวิตอยู่และเธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้นกับความคิดที่จะรับใช้ชายคนนี้ เธอได้เห็นการแสดงความแข็งแกร่งของเขาแล้ว และถ้าเธอไม่สามารถบอกได้ว่าเขาเป็นผู้ฝึกฝนขอบเขตเทพที่เพิ่งกำเนิดอยู่แล้ว เธอก็อาจจะหาเต้าหู้ชิ้นหนึ่งแล้วทุบหัวของเธอด้วยมัน เมื่อนึกถึงอนาคตของสำนักดาบเมฆาน้ำแข็ง ความตื่นเต้นในใจเธอก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น ซอวูช ลมพัดเบาๆพัดกระทบร่างของเซี่ยซินยูทำให้เธอประหลาดใจเล็กน้อย เธอหันศีรษะไปทางด้านข้างและเห็นจิวเชินซึ่งตอนนี้สวมชุดเสื้อคลุมสีขาวปักซึ่งทำให้เขาดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น เมื่อเธอมองดูดวงตาสีทองเย้ายวนคู่ของเขาเซี่ยซินยูรู้สึกว่าวิญญาณของเธอออกจากร่างของเธอ เขาหล่อมากจนทำให้หัวใจหญิงสาวของเธอสั่นไหวด้วยอารมณ์ที่อธิบายไม่ได้ แอลลอร์ดเซ็กมาสเตอร์ เธอพึมพำขณะมองเขาด้วยสายตางุนงง เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเสียงของเธอสั่นแล้วเมื่อเธอพูดคำเหล่านั้น จิวเชินพยักหน้าให้เธออย่างเฉยเมยและเขาก็สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงวิธีการพูดกับเธอ แต่เขากลับเพิกเฉยต่อมัน ผู้เฒ่าเซี่ยขออยู่ที่นี่หนึ่งวันก่อนที่เรากลับบ้าน ฉันต้องรวบรวมความแข็งแกร่งก่อน เซี่ยซินยูรู้สึกเศร้าเล็กน้อยที่เขาพูดกับเธออย่างห่างไกล แต่เมื่อคิดถึงเรื่องนี้แล้วเธอเพิ่งพบเขาไม่กี่วันดังนั้นพวกเขาจึงยังไม่คุ้นเคยกันมากนัก ใช่ท่านปรมาจารย์นิกายคุณต้องการให้ฉันหาโรงแรมให้เราไหม เซี่ยซินยูถามด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ จิวเชิงคิดสักครู่ก่อนจะพยักหน้า อืมคุณก็ทำได้ เซี่ยซินยูยิ้มขณะที่เธอก้มศีรษะเบาๆก่อนที่เธอไปหาใครสักคนเพื่อถามว่าจะหาโรงแรมพักได้ที่ไหน ยังมีผู้คนมากมายเดินเตร่อยู่รอบๆดังนั้นไม่นานเธอก็พบคนที่เธอสามารถขอได้ เป็นชายวัยกลางคนที่สวมชุดเกราะน้ำหนักเบาและมีดาบยาวผูกอยู่ด้านหลังของเขา เขาดูค่อนข้างโทรมดังนั้นเขาควรจะเป็นหนึ่งในคนที่เข้าไปในถ้ำลึกลับ คุณครับโรงแรมที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ไหนที่นี่ เซี่ยซินยูถามด้วยน้ำเสียงแสดงความเคารพแม้ว่าเธอจะแข็งแกร่งกว่าชายวัยกลางคนคนนี้มาก แต่เธอยังคงยิ้มให้เขาอย่างใจดี เนื่องจากเธอรู้สึกว่ารูปลักษณ์ปัจจุบันของชายคนนี้ดูน่าสงสารเกินไปเล็กน้อย ในตอนแรกชายวัยกลางคนรู้สึกหงุดหงิดหลังจากถูกใครบางคนสุ่มดึง และเขาก็รู้สึกหดหู่เช่นกันเพราะเขาสูญเสียเพื่อนทั้งหมดไปในถ้ำลึกลับ แต่ในขณะที่เขากำลังจะสาปแช่งเขาก็เห็นว่าคนที่ดึงเขาเป็นผู้หญิงที่สวยและมีรูปร่างโค้งมน เขาเผยรอยยิ้มอันอบอุ่นทันทีเมื่อเขาตอบคำถามของเธอ ข้างหน้าคือโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดและหรูหราที่สุดของกรีนวูดซิตี้นั่นคือกรีนวูดพาวิลเลียนแต่คุณหนูต้องระวังเนื่องจากมีขุนนางที่หยิ่งผยองจำนวนมากอยู่ในนั้น เซี่ยซินยูขอบคุณชายวัยกลางคนก่อนที่เธอจะเดินไปหาจิวเชินซึ่งตอนนี้จมอยู่กับความคิดของเขาเอง ชายวัยกลางคนเหลือบมองร่างที่ไหวของเซี่ยซินยูด้วยรอยยิ้มกว้างแต่เมื่อเขาเห็นเธอเดินไปหาผู้ชายคนหนึ่ง รอยยิ้มของเขาก็แข็งทื่อทันที เมื่อมองดูใบหน้าที่หล่อเหลาอย่างไร้กาจของจิวเชินและเปรียบเทียบกับใบหน้าของเขาเอง เขาก็ดูไม่ต่างไปจากมูลวัวเมื่อเทียบกับผู้ชายที่มีผมสีเงินยาว ชายวัยกลางคนส่ายหัวอย่างหดหู่ก่อนออกจากที่เกิดเหตุด้วยรอยยิ้มที่แตกสลาย ท่านเจ้าสำนักมีโรงแรมอยู่ข้างหน้าและเป็นโรงแรมที่หรูหราที่สุดในเมืองกรีนวูดเราควรไปที่นั่นไหม เซี่ยซินยูเหลือบมองใบหน้าของจิวเชินด้วยความชื่นชมขณะที่เธอถามเขา จิวเชินพยักหน้าอย่างเต็มใจเขาไม่ได้คิดมากเกินไปเกี่ยวกับความหรูหราของโรงแรมในทวีปมังกรลึกซึ้ง เนื่องจากทุกสิ่งในที่นี้เป็นเพียงสถานที่โทรมในสายตาของเขา มีเพียงร้านของเขาเท่านั้นที่ทำให้เขารู้สึกสบายและสงบมากขึ้น เมื่อเห็นข้อตกลงของเขาเซี่ยซินยูก็เดินนำหน้าทันทีด้วยรอยยิ้มที่สวยงามบนใบหน้าของเธอ